ตอนครับเป็นเกมไลเจนครับ ได้โชว์ เล่นอารีนาให้ดูกันนะครับ ถ้าเสียงและรบกวนก็ ขอประทานโทษนะครับ มีทางบ้านเขา พูดคุยกันเสียงดัง ก็ ที่ผมมีเอส โคนี่เป็นดาวสีฟ้าบราวไวซิเกอร์ คูทหารเอกแล้วก็ลิซ่านะ ที่ผมใช้เป็นตัวหลักๆใน อารีนาเลย โคนี่เป็นตัวอัดป้อมนะ เอสก็สกิลแรงมาก มันไปทั้งหมู่เลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากพูดอะไรสักเท่าไหร่นะ กดนอนไปเลยกัน โอเค เป็นดีแมนมีอา นาเน่สุดท้ายไปเก็บ ไปโชว์ ตุ๊บ เปิง ครับ โดนยิงเลยลมไฟนะทำอะไรเลย และช่อม่วง เขียนแสงใช่ไหม แสงมา เขามีบราวน์เกิด ก็เป็นที่ละแหลมโคตรๆแล้วครับ มีบราวน์เกอร์ก็จะตายครับ ตาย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 ไม่ตายให้ตาย โอ้ย จบครับ แล้วก็เวล140 ผมจะสู้ผมว่าผมสู้ไม่ได้มั้ง ไหวไหมเนี่ย นะ จะไหวอยู่ถ้าเดบิรอนกับกอมที่เพื่อไม่ใช้ skill ก่อน นะ เคียวไหวอยู่ฮะ เฮ้ย เอาชนะมันไม่มีเสียง เฮ้ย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  ช่วงนี้ก็ มีปัญหาในการเครียด โหนี่ก็ สู้ยากมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเพื่อนมันตายไป
Three, two, one, fight!
สวยแล้ว หมอบ หมอบ ทำไมกองหลัง ชุดอนาถ เละ เริ่มไหมครับ พยายามจะควบคุมเสียงคนในบ้านนะ แต่ โอ้ย พวกนี้เป็นน้องผมเองนะ ก็ ปรึกษาอะไรได้บ้างครับ ตบคลิปโดนเบิร์นนะ โดนเผาจะแต่มันเผา อีกค่าให้เกี่ยวดีเฮ้ย ทำพี่แกงเดียว เอา ฮะ นั่งทางน้ำหมู เรียกว่าน่าช้ากันนานเลย มันไปโชว์มะม่วง เคคนนี้ก็เก่งนะ สู้แบบ
Three, two, one, fight!
ได้โปรดอย่าใช้ skill เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอส ไปเอสมาเป็นมันนั้นนะคุณผู้ชม โอ้ย กลับห
พี่ต้าไม่มีที่จุนมาไหนอ่ะ
จอดนะ อยู่ข้างนอกบ้าน อยู่ข้างนอกบ้าน นะครับ เดี๋ยวขอไปดูมัน ขอ ดาบเพชรไอ้นายหายากมากเลย ไม่รู้ขี้ของอะไรนักหนา พูด ดีครับ
Three, two, one, fight!
หัวหน้าชนะพวกอุลตร้าแล้วนะ อันต้าดิเฮ้ย ตายเลย เฮ้ยโมโหแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ฮัลโหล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  ตาผมไม่ได้ฝาดใช่ไหม อ่ะไม่ว่ะ ใช่
Three, two, one, fight!
นะครับ มันไม่มีขีปนาวุธด้วยสิ นะครับ โอ้โห นะครับ รู้สึกว่า สู้ยากนะ มาเพื่อนไหมครับ เดี๋ยวด่านที่10จะเจอของครับ ของ2ดาว คอยดูแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอสองตัวนี้ทำไมไม่ขยับวะ ฉับเฮ้ย โกงว่ะเฮ้ย พวกกากใช้โปรเฮ้ย ร้องเรียนร้องเรียนเฮ้ย เฮ้ยร้องเรียนอ่ะเฮ้ยพวกคุณกล้ามันพูดไม่ได้เลยเฮ้ยร้องเรียนครับ อารีนาไรเจอร์เฮ้ย เฮ้ย ผมร้องเรียนครับ โอ้โหพวก เล่นโปรเป็นการงานของมันเลยนะ การเจ็บ มันต้องเจอของ สู้ได้ป่าวะ เชื่อไม่รู้ <laughs> กูรู้ได้เปล่าไม่รู้กับ อย่าว่า เละแน่ นี่ข้ารู้เลยเหรอ กรรม เฮ้ย แพ้ ไม่อ่ะเฮ้ย อ๋อ อีเหี้ย ไม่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 มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 
One, fight!
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ้ย ไม่ทันใจอยู่เรื่อยเลย ชนะอย่างอนา100,000สู้ทุกคนนะ และ ก็เอาคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าชอบมากกดไลค์ครับ กดไลค์ผมกดแชร์เข้ามากดแชร์ subscribe ก็ไม่เท่าไหร่นะผมขอมากคลิปนี้ขอลาไปก่อน